สวัสดีเหล่าสหายนักรบ ก่อนที่จะไปฟังเคล็ดลับวิชาให้แข็งแกร่ง มาทอยลูกเต๋าให้ได้หน้าหล่อๆอย่างข้าก่อนดีกว่านะ ตอนนี้ก็ขาดเพียงแค่ลูกเดียวก็จะครบแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มา กดแล้วนะ อ่ะ ค้าง ผมลิโปคนเดิมนะครับ และวันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับวิชาที่ทำให้ขุนศึกของเรานั้นแข็งแกร่ง ขั้นแรกให้เราเข้าที่ขุนศึกที่เป็นรูปนักรบแบบนี้ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้ว เราก็จะเห็นว่าอัปเกรด ให้คลิกที่ตัวละครขุนศึกที่เราต้องการ เพราะว่าถ้าเราไปอัพมั่วซั่วเนี่ย บางครั้งเนี่ยไอตัว skill อัปเกรดอาจจะไม่พอนะ เรามาดูส่วนแรกกันเลยดีกว่า ในการอัปเกรดนี้นะ มันจะเพิ่มค่าความแข็งแกร่งนะครับของตัวขุนศึกของเรา ซึ่งเราจะต้องมีวัตถุดิบก่อน วิธีการหาก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่เราคลิกนะครับตามที่มันบอก เราสามารถคลิกเพื่อไป map นั้นได้เลยนะ โอ้โห สะดวกรวดเร็วจริงๆ และในส่วนต่อไปเนี่ยก็คือการอัพเลเวล แต่ถ้าเกิดว่าขุนศึกของเราเนี่ยเลเวลเต็มแล้วเราก็ไม่สามารถอัพเลเวลได้ต่อนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องรอปลด limit ไปอีก ในส่วนต่อมาเนี่ยเป็นการเพิ่มดาวนะ เราจะต้องมีจิ๊กซอว์ลิโปเนี่ยให้ครบตามที่เขากำหนด เราจะถึงสามารถยกระดับขึ้นไปอีก step หนึ่งได้ ในส่วน skill เนี่ยเป็นส่วนที่อัพง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่าเราสามารถอัพตามเลเวลของเราได้ สมมติว่าเราเลเวล29เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มระดับนะของ skill เนี่ยสูงสุดได้ตามที่กำหนดของเลเวลนั่นเอง skill หมดทำยังไงครับ ง่ายๆเลยก็ซื้อเอา <laughs> แค่นั้นเองครับ ไม่ยากเลย แล้วการอัปเกรดเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มพลังนะ เห็นไหม power เพิ่มขึ้น ผมแนะนำนิดนึงนะว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการอัปเกรดเนี่ยให้เราดูว่าเราจะเล่นตัวละครตัวไหนที่เราเล่นเป็นหลัก จะดีที่สุดเพื่อที่เราจะได้เพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างดีที่สุด แล้วก็ได้ใช้จริงๆด้วยนะ บางทีเพิ่มไปไม่ได้ใช้ ในส่วนต่อมาเนี่ยอาจจะต้องไปนิดนึงนะ เนื่องจากว่าเป็นการตกแต่งหรือแฟชั่นเนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ defense ด้วย ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มนะครับ แต่อาจจะต้องเปย์นิดนึง ในส่วนต่อมาเคล็ดวิชานี้คือการอัปเกรดอาวุธนั่นเอง การอัปเกรดอาวุธเนี่ยจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับขุนศึกของเรา ให้ตัวละครต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น แต่อย่างที่ผมบอกครับ เราจะต้องเลือกตัวละครที่เราจะเล่นหลักๆ หรือในทีมรบนั่นเอง ถ้าเราเลือกอัปเกรดไปมั่วซั่วนะ สุดท้ายมันก็ไม่เหลืออยู่ดีวัตถุดิบที่เอาไว้อัปเกรด หรือว่าเงินที่ใช้ในการอัปเกรด ก็แนะนำว่าเน้นตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะ ที่เป็นตัวละครที่เราชอบหรือเป็นตัวที่เป็นหลักของเราเลยนั่นแหละนะ อย่างผมก็เน้น UR ที่เป็นลิโป ในส่วนของการปลุกพลังอาวุธเนี่ยจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งได้อย่างมากเลยนะ แต่เราจะต้องมีชิ้นส่วนนั้นๆด้วย ซึ่งการปลุกพลังเนี่ยมันจะช่วยทำให้เพิ่มระดับนะ แบบเหมือนก้าวกระโดดอะ่ะ คือขึ้นไปอีก step หนึ่งเลย แล้วเราก็บวกกับการตีอาวุธเนี่ยให้มันบวกมากขึ้น มันก็จะเพิ่มพลัง power ให้สูงขึ้นด้วย แล้วเวลาเรามาจัดทีมในภาพรวมมันก็จะยิ่งดีมากขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปดีกว่า ดาบโบราณเนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังแบบภาพรวมก็หมายความว่ามันจะเพิ่มให้เราแบบสมมุติว่าเรามีทีมอยู่แล้วเนี่ย อันนี้มันเหมือนเป็นส่วนเสริมให้อีกทีนึงเหมือนสนับสนุนนะสมมติเราอัปเกรดปุ๊บเราก็ตีบวกดาบขึ้นไปอีกบวก1บวก2บวก3มันก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น ส่วนชิ้นส่วนเนี่ยถ้าเราไม่มีเนี่ยเราสามารถไปหาจากด่านที่เราจะไปลุยได้ด้วยนะ ซึ่งของรางวัลมันก็จะมีให้อยู่ เราสามารถดูของรางวัลได้จากด้านล่างนี้เลย แล้วก็หาของอัปเกรดต่างๆ ก็ได้จากด่านพวกนี้แหละ ยังไม่หมดเท่านี้นะ ยังมีอีก เราเข้ามาที่พระราชวังก่อน เราสามารถเช็คที่ความสำเร็จที่เป็นภารกิจต่างๆ แล้วเราก็มาดูที่ยศนะ ซึ่งยศเนี่ยแหละครับ ถ้าเราอัปเกรดยศขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเพิ่มค่าพลังโดยรวมเหมือนกัน ในแต่ละยศเนี่ยมันก็จะเพิ่มค่าพลังไปเรื่อยๆนะ เรียกว่าโอ้โห ถ้ายศยิ่งสูง ก็บอกเลยครับว่าจะทำให้กองทัพของเราเนี่ยยิ่งเก่งมากขึ้น เหมือนกับว่าเราเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่นั่นแหละครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการจัดวางขุนศึกอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้มากขึ้น หรือเพิ่ม power นั่นเอง ถ้าสังเกตเห็นไหมครับ ถ้าเราวางปุ๊บเราสลับปั๊บบวก 5 เห็นไหม ถ้าเราสลับผิดปุ๊บอ้าวลบ 6 ก็เรียกว่านี่แหละเป็นอีกเคล็ดลับวิชาหนึ่งในการเพิ่มก็คือการจัดวาง เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยมันสอดคล้องกัน ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม skill หรือว่า combo ให้มันประสานกันอย่างลงตัว เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยมันสอดคล้องกันหมดเลยนะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ